เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมเกมใหม่นะผมที่เพิ่งเปิดวันนี้เลยนะครับผม Honkai Star Rail นะครับผมก็แน่นอนนะครับเมื่อเกมออกมาแล้วสิ่งที่พลาดไม่ได้สำหรับพวกเราชาวเกลือคือกาชาแน่นอนนะครับแล้วก็นี่เป็นกาชา มือใหม่นะครับตู้มือใหม่ที่ผมมองว่าผมไม่ขอแนะนำอะไรแล้วกันเพราะว่าผมก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นมือใหม่แหละเนาะเออก็ ผมอะสะสมตั๋วตรงเนี้ยมาได้แบบ พอที่จะถึงห้าสิบใบการันตีอ่าตัวทองก็คือการันตีตัวห้าดาวในตู้เนี้ยแน่นอนหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวดูทีว่าในอนาคตจะมีคอนเทนต์เกมนี้ออกมาไหมตอนนี้ผมกำลังเล่นศึกษาระบบอยู่นะก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ผมค่อนข้างชอบนะมันค่อนข้างถูกใจเด็กหนวด <laughs> เกม turn-based อะมันเป็นอะไรที่ผมโตมากับมันอยู่แล้วเว้ยผมแบบชอบเล่นพวก Final ที่เป็น turn-based ไงเพราะเกมนี้แม่งโหถูกจริตผมมากเลยก็น่าจะเล่นยาวๆแล้วลองดูว่าผมจะมี คอนเทนต์ออกไหมเดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนแล้วกันนะครับมาวันนี้ มาดูดีกว่าว่าในตู้เนี้ยสิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดอะมันดูได้ป่าวะว่าเราแบบมันมีตัวไหนบ้างอะมันมันไม่มีแบบ รายละเอียดขึ้นเลยนะครับนี่ผมยังไม่ได้เปิดนะก็ เอาเป็นว่าเราดูข้างหน้านี้เลยแล้วกันนะครับผมผมอยากได้ใครสุดในเอ่อเจ็ดตัวนี้นะครับผมว่า เกมเกมแนวเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเกมแนวที่เอ่อ ผมมองว่าพวก เกาะกับพวกฮิวอะแม่งสำคัญนะครับหลังจากที่ผมเล่นมาตัวฮิวแม่งกับตัวเกาะนี่แม่งแบบสุดๆจริงๆตัว damage ผมมองว่ามันมันหาทดแทนกันได้อยู่แล้วเพราะตัวใหม่ๆออกมามันจะมีตัวทำ damage มาซะเยอะแต่พวก support อะแม่งโคตรสำคัญเลยนะครับผมที่ผมอยากได้นะคือไอ เกนพาดเนี่ยไอหัวทองเนี่ย แล้วก็บอนย่านะครับแล้วก็น้อง Bailu เนี่ยสามตัวนี้ที่ผมอยากได้นะเนี่ยน้องเนี่ยไอตัวน้องๆเนี่ยน้องตัวเล็กสุดในเนี้ย ตัวแดงเป็น tank counter ไม่เอาเอาแค่สามตัวเนี้ยเอา sup ผมต้องการ support นะฮะท่านไอเซนนี่ผมไม่เอานะเนี่ยเหมือนไอเซนที่เป่งเลยไม่เอาวะเอาสามตัวนี้นะครับ Bailu นี่อยากได้มากตัวฮิวผมอยากได้ตัวฮิวมากผมเชื่อว่าตัว support แม่งอนาคตแจ่มแน่นอนผมขอสามตัวนี้ใครก็ได้ขอสามตัวทีนะคนอื่นไม่เอาเลยโอ้โห มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า <laughs> ตั๋วการันตีห้าดาวจะได้ใครนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันเลยครับผมมาเราไปเลยมันติแรกขอให้ออกเลยกูจะได้เก็บตัวไว้ไป ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ ตัว sup ขอตัว sup ขอตัว sup นะ มาเลยไหมขอตัว sup ใครก็ได้โอ้ยมั่วมาแต่ไกลเลยเพื่อน ไม่ได้นะนี่คือเกลือเด็กแล้วนะครับผมโอ้ยเอ้ยอันนี้เอาไปอัพได้ เออโอเค โอ้ แต่เราควรจะเป็นสี่ดาวนะผมมองว่าแม่งจะอนาคตไกลกว่า นะครับผมอุ้ย โอเคโอเคโอ้ โอเคโอเค อุ้ยขอเนี่ย Bailu น้องน้องมังกรเนี่ยน่าจะน้องมังกรนะอยากได้ตัวฮิวตัวโล่หรือตัวอะไรก็ได้ support มันหืม ไอ้ท่านไอเซนไอ้ตุ้ยท่านไอเซนไม่เอานะ <laughs> ท่านไอเซนไม่ต้องมานะมึง มา เฮ้ยได้ไวก็ก็ออกไวก็หยุดไวนะ มาเลยไหม โอ้โห ผมว่าแม่งยันการันตีแน่เลยว่ะ ทรงนี้นะฮะน่าจะยันการันตีแน่นอนเนี่ยครับผม เฮ้ย อืมประสานเหรอไม่เอาอ่ะ โอ้โห ไม่เอา ผมตอนนี้สี่ดาวผมว่าทีมที่ผมมีอยู่อ่ะค่อนข้างโอเคแล้วนะผมไม่ไม่ไม่ความรู้สึกไม่จำเป็นจะต้องปั้นเพิ่มแล้วนะผมโอ้โห เอาหน่อยดีเอาหน่อยออกมาได้แล้วเร็วไปลูก ซับนะขอซับ ขอ support support เท่านั้น ทีมต้องการฮิวกับโล่ใครก็ได้ โอ้ย ไม่นะ <laughs> ยันการันตีแน่นอนครับทรงนี้มันจะมีแบบว่าแบบ หลอกปะวะโลหลอกอะไรแบบนี้ทองแบบทองข้างหลังอะไรแบบนี้มันมีไหมวะไม่น่ามีนะ เฮ้ย โอ้ไม่น่ามีนะครับเพื่อนอย่างนี้ทรงนี้ โอ้ยังการันตีแน่นอนผมบอก <laughs> ยันการันตีแน่นอนครับมาแบบนี้นะดูจากดูจากทรงครับ น่าจะยันการันตีแน่นอนครับ การันตีสีทองสีทอง เฮ้ยมาก่อนโอเค โอเคเฮ้ยขอ support ขอ support นะ ขอ support ใครใกล้ support เอามาสักตัวหนึ่ง ลุ้นลุ้นไปด้วยกันครับ ใครวะโอ้โหกูว่าแล้ว กูว่าแล้วท่านไอเซน <laughs> ผมแม่งกูแกล้งผมแบบรู้สึกในใจนะกูว่าแล้วเอาท่านไอเซนมาให้กู โอ้ จบแล้ว โอ้จบแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโอเคเอาปลดดาวนะกูกล้าแล้ว <laughs> กูกล้าแล้วกูไม่อยากได้ท่านไอเซนเลยแต่ถามว่าท่านไอเซนเก่งไหม ท่านไอเซนก็เก่งนะฮะแต่แบบ เอ้ยก็ต้องใช้อ่ะคือได้ก็ต้องใช้นะฮะแต่แบบโอ้กูไม่อยากได้มันตุดแล้วมันเป็นตัวต้องบอกว่ามันเป็นตัวติดสถานะ debuff ที่ดีมากเลยนะก็แต่แบบแต่เกมเนี้ยมันต้องการตัวตัว support เว้ยตัวไอ้พวกเนี้ยมันผมว่ามันหาได้เว้ยในอนาคตแต่ตัว support อะเกมแนวเนี้ยตัว support แม่งสำคัญ แม่งอยู่ยาวนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ้าอย่างนี้แม่งผมต้องบังคับให้ผมอะ ไปนี่แล้วเอาเอาเดี๋ยวมันจะมีเอ่อตัวแจกฟรีอ่ะตัวสี่ดาวที่เป็นฮิวอ่ะผมคงต้องเอาตัวนั้นแหละนะครับผมแต่อย่างน้อยไอ้นี่ก็น่าจะทำ damage ได้ดีนะท่านไอเซนอ่ะมึงเก่งไหมเนี่ยท่านไอเซนเนี่ยมึงอยู่ข้างหน้าตู้เลยนะมึงต้องเก่งนะเนี่ยเนาะเออถ้ามึงไม่เก่งมึงคงไม่ยืนตรงกลางหรอกนะผมก็ไม่ไรอย่างน้อย skill ไปดู skill มันดิมันน่าจะเป็นตัวตีตีหมู่ไม่ใช่ตีหมู่ตีเดี่ยวที่ดีนะฮะใช่วะมัน skill เดี่ยวป่ะวะดู skill ยังไงวะนี่ไงถ้าไม่ตายตีปกติ skill ติดตัวพรสวรรค์นี่ไงโจมตีศัตรูที่ติดสถานะลดความเร็วเฮ้ยมันไป combo กับตัวนี้ได้ดิไม่สิแล้วเราเราควรมีตัว damage ไม่ต้องเยอะในทีมด้วยถ้าเรามีไอ้นี่แล้วไอ้นี่มันก็ไม่จำเป็นแล้วนะกู up มันซะเต็มเลยนะยี่สิบเออทีถ้ามีท่านไอเซนแล้วผมก็ก็มองว่าไม่ควรจะต้องเอาตัวอื่นเข้าไปแล้วนะฮะผมเนาะก็โอ้โหสะเทือนใจว่ะ <laughs> โอเคได้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับท่านไอเซนนะครับสุดเกลือนะครับผมโคตรเซ็งเลยแม่งเอ้ยตัวอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะแม่งหูหูจริงผมอยากไอ้เจมพาดนะไอ้ตัวนี้มันแท้งดีอ่ะผมอยากได้ตัวแท้งกับตัวฮิวโอ้ช่างมันโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ใครที่กำลังเล่นเกมนี้นะก็ขอเปิดกาชาขอให้ได้แบบตัวดีๆนะครับเอามาแบก ไอ ดี นะครับผมได้ท่านไอเซนก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับเดี๋ยวก็ขอตัวญาติไปปั้นท่านไอเซนก่อนแล้วกันนะครับผมเหมือนเดิมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม